วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึง สอง คู่นี้ครับ Skechers GoRun HyperBurst Cushioning กับ Skechers GoRun เจ็ด plus ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกคนนะครับที่รับชม tonixtv นะครับ ขอต้อนรับสู่ tonixtv อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงรองเท้าทั้งสองคู่นี้นะครับ ที่เป็นรองเท้า Skechers ของผมนะครับ ทั้งสองคู่นะครับ ก็คือตัวแรกก็คือตัว Skechers GoRun HyperBurst Cushioning นะครับ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังเปรียบเทียบให้ฟังกับตัวนี้ครับ ตัว Skechers GoRun เจ็ด plus นะครับ ช่องนี้จะเป็นช่องที่ผมเล่าให้ฟังถึงข้อมูลของรองเท้าทุกๆคู่นะครับ ที่ผมได้ลองใช้นะครับ ได้ยังไงถ้ายังไม่เคยรับชมก็สามารถ กดติดตามกดกระดิ่งกับช่องเอาไว้ได้นะครับ วันนี้ปกติจริงๆแล้วถ้าเคยเคยได้ดูนะผมก็จะเล่าให้ฟังอยู่ที่บ้านนะครับ ก็จะมีฉากเชิกมีไฟเฟยอะไรมาก แต่ตอนนี้ช่วงนี้ก็ใช้การเล่าแบบ บนรถเลยนะครับก็ถือโอกาสวันวันแบบไปทำงานบ้าง หรือว่าเป็นเนี่ยออกมาซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็จะเอารองเท้ามาเล่าให้ฟังบนรถเลยนะครับ ไม่เสียเวลานะครับ วันนี้ไปซื้อข้าวมาขอแนะนำนี้ นี่ต้มยำปลาและปลาลวกร้านไผ่ทองนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูวันนี้โฆษณาให้เขาเลยนะครับว่า เป็นต้มยำปลาแถวพระรามสองเดี๋ยวเดี๋ยวเซฟพิกัดไว้ให้นะครับที่คอมเมนต์นะครับเป็นร้านต้มยำปลาที่อร่อยนะครับ ต้มยำปลามีปลาลวกนะครับอร่อยมากนะครับสำหรับ คนที่ต้องการเติมโปรตีนเข้าร่างกายนะครับก็เป็นโปรตีนจากปลานะครับ โอเคเลยอร่อยมากนะครับมีลอดช่องที่อร่อยพอๆกับไอ้ลอดช่องวัดเจดเลยนะครับอันนี้ ไปลองได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไปให้ถ้าไม่ลืมนะเดี๋ยวจะบอกว่าเออร้านนี้โอเคนะครับผมก็ขับรถมาซื้อกับข้าวนะครับก็เลยอาศัยช่วงที่ ขับรถมาซื้อกับข้าวเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่ารองเท้าแต่ละคู่ของผมเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนแรกของตัวรองเท้านะครับก็คือตัว upper หรือว่าหน้าผ้าของทั้งสองคู่นี้นะครับอ่า มาที่ GoRun เจ็ด plus ก่อน GoRun เจ็ด plus เนี่ยหน้าผ้าเขาทำจากตัว knit นะครับ ก็จะเป็นวัสดุที่ผมยังเป็นห่วงเรื่องการอมน้ำของตัว knit นี้นะครับ แต่เรื่องระบายอากาศเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ดูเหมือนจะหนานะครับ แต่ระบายอากาศยังโอเคอยู่นะครับ แต่ส่วนของ HyperBurst Cushioning นะครับ ตัวหน้าผ้าเขาเป็น mesh นะครับ รู้สึกว่าระบายอากาศดีขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวเรื่องของการอมน้ำเนี่ยก็ไม่ต้องเป็นห่วงตัว knit เขานะครับ ตัวนี้ เป็นหน้าผ้า mesh ผมผมชอบ mesh นะก็คือเป็นเป็นวัสดุที่ค่อนข้างระบายอากาศ แล้วก็ระบายน้ำดีนะครับ ถือว่าโอเคนะครับกับตัว GoRun HyperBurst Cushioning ถามว่าถ้าชอบ Upper อันไหนมากกว่า ผมชอบ Upper ที่เป็น mesh มากกว่านะครับ อีกข้อหนึ่งที่ที่แตกต่างกันระหว่าง สอง คู่นี้คือเรื่องของเชือกด้วยนะครับ เชือกของตัว GoRun HyperBurst Cushioning เนี้ย เขาจะให้เชือกมายาวยาวไปหน่อยนะครับ แต่เป็นเชือกอย่างที่บอกแหละว่าเป็นเชือก ที่ ไม่ได้หลุดง่ายนะครับ ผูกครั้งเดียวก็อยู่แต่แค่ยาวไปหน่อยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีรูรูล็อกข้อเท้านะครับ เพราะฉะนั้นในการล็อกข้อเท้าของการใส่รองเท้า คู่นี้เนี่ยก็ต้องรัดให้แน่นนะครับ ส่วนของ midsole หรือว่าพื้นชั้นกลางของทั้งสองคู่นี้แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ตัว midsole หรือว่าพื้นชั้นกลางของทั้งสองคู่นี้ใช้เทคโนโลยีเดียวกันนะครับ ก็คือเทคโนโลยี HyperBurst นะครับ แต่ตัว HyperBurst ของตัว GoRun เจ็ด plus จะเป็น HyperBurst รุ่นเก่านะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเรื่องตัว เนื้อมันนะครับ เนื้อเนื้อเนื้อของโฟมเนี่ยจะเป็นเนื้อโฟมที่จะเป็นเม็ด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 แบบนี้นะครับ ก็คือผมเข้าใจเองว่ามันจะเป็นเหมือน รูอากาศนะครับ ที่มีความให้ตัวของมันนะเวลากดเท้าลงไปมันจะดูยุบตัวลงไปด้วยด้วยฟองอากาศ อันนี้ผมคิดเองนะครับ อันนี้ทฤษฎีของผมเองนะ แล้วส่วนของตัว HyperBurst ตัวใหม่เนี่ยมันจะเป็น HyperBurst ที่แบบไม่ได้มีรูรูอากาศอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นน่ะเวลา feeling หรือว่าความการกดเท้าลงไปเนี่ยมันจะดู firm กว่าแน่นกว่านะครับ แต่ผมเชื่อว่าที่เขาทำอย่างนี้เพราะว่าเพื่อให้อายุการใช้งานของตัวโฟมเนี่ยน่าจะยาวนานกว่านะครับ ถ้าถามว่าตัวความรู้สึกแตกต่างกันตรงไหนเรื่องของตัว midsole เนี่ยถ้าสังเกตดูว่าจำนวนโฟมที่เขาให้มานะครับเนี่ยจะค่อนข้างต่างกันนะครับ ก็คือตัว HyperBurst Cushioning เนี่ยก็จะมีจำนวนโฟมที่มากกว่านะครับ เพราะ drop เขาเป็น drop เก้านะครับ อันนี้อันนี้ตัว GoRun เจ็ด plus จะเป็น drop สี่นะครับ ก็คือจะมีความรู้สึกมีโฟมน้อยกว่านะครับ แล้วก็ความรู้สึกเท้าสัมผัสถึงพื้นมากกว่านะครับ เพราะว่า drop ต่ำกว่านะครับ ถ้าใครชอบ feel สัมผัสถึงพื้นก็อาจจะดูอันนี้นะครับ แต่ถ้าอันนี้อยากได้ support มากกว่านะครับ มีความนุ่มเหมือนกันนะครับ แต่นุ่มและแต่แต่จะแน่นกว่าตัว GoRun เจ็ด Plus นะครับ ก็จะเป็นคู่นี้นะครับ ตัว HyperBurst Cushioning นะครับ อันนี้จะสำหรับการ support ที่มากกว่านะครับ แต่เรื่องของน้ำหนักทั้งสองคู่นี้เป็นน้ำหนักที่ไม่หนักทั้งคู่นะครับ จริงๆถือแล้วเนี่ยตรงนี้คู่นี้มันจะมีมีมีโฟมที่มากกว่าซะด้วย แต่รู้สึกว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ทั้งสองคู่นี้นะครับจำไม่ได้นะครับน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตอัปเดตให้ในคอมเมนต์นะครับว่าน้ำหนักในการชั่งแล้วต่างกันยังไงบ้างนะครับ Outsole หรือว่าพื้นด้านล่างนะครับ พื้นด้านล่างของตัว GoRun HyperBurst Cushioning นะครับ ก็จะมียางอยู่ระหว่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของตัว GoRun เจ็ด Plus เนี่ยก็จะมียางอยู่กระจายตัวโดยรอบนะครับ ก็คือกระจายตัวโดยรอบฝ่าเท้านะครับ ก็แต่ทำด้วย Goodyear นะครับ แต่ตัว GoRun HyperBurst Cushioning เนี้ยไม่ได้ทำด้วย Goodyear นะครับ แต่การยึดเกาะโอเคนะครับ ก็จะมีโฟมตรงนี้ไม่ลื่นนะครับ ก็ แค่ลดเรื่องการทำด้วยยาง Goodyear ออกไปนะครับ การสวมใส่ทั้งสองคู่นี้ บุ ฟองน้ำใกล้เคียงกันนะครับ สวมใส่สบายทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าสบายกว่าผมว่าสบายคู่นี้สบายกว่าหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว Skechers เนี่ยเขาเพิ่มเทคโนโลยีเพิ่มเติมมาก็คือเรื่องของตัวเทคโนโลยีอะไรนะ Air Cool Gaga Mat อันเนี้ยก็คือผมเชื่อว่าเขาน่าจะเอาไว้ทำ อย่างที่เคยเล่าให้ฟังก็คือตัวการระบายความร้อนตรงฝ่าเท้านะครับ วิ่งเร็วๆนะครับ pace เร็วๆ ก็รู้สึกแค่อุ่นๆเท้านะครับ ก็ถือว่าระบายอากาศเรื่องของฝ่าเท้าโอเคนะครับ ตัวนี้วิ่งช้าวิ่งเร็วได้นะครับ กับตัว GoRun HyperBurst Cushioning นะครับผม ส่วนของเรื่องดีไซน์เนี่ยผมชอบคู่ไหนมากกว่ากันก็คือระหว่าง สอง คู่นี้นะครับ ผม ขออนุญาตเลือกดีไซน์ของรุ่นใหม่มากกว่าก็คือตัว GoRun HyperBurst Cushioning นะครับ เพราะว่าเขาทำจาก mesh นะครับลายเลยเขาดูดีกว่าหน่อยนึงนะครับ แต่คู่นี้สีด้วยสีก็เป็นสีดำเนี่ยผมก็ใส่ไปทำงานบ่อยกว่านะครับ แต่คู่นี้อาจจะใส่ไปทำงานน้อยกว่าหน่อยเพราะว่าสีก็เป็นสีแดง แต่ถ้าถามว่าดีไซน์ชอบคู่ไหนมากกว่ากัน ผมชอบ ตัวใหม่มากกว่านะครับผมตัว GoRun HyperBurst Cushioning นะครับผม ถึงข้อสรุปของทั้งสองคู่นี้นะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เอางี้แล้วกันว่าถ้าคุณมองหารองเท้า Skechers ที่ วิ่งเร็วได้นะครับสำหรับวิ่งเร็วเลยนะครับ ก็สามารถลองดูที่ไปลองนะครับ ไปลองตัว GoRun เจ็ด Plus ได้นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับกับคู่นี้นะครับ ก็จะได้ความรู้สึกนุ่มเด้งและเท้าติดพื้นมากกว่าตัว GoRun HyperBurst Cushioning นะครับ ในขณะเดียวกันที่ถ้าคุณต้องการหารองเท้าที่วิ่งช้าก็ได้ วิ่งเร็วก็ได้ น้ำหนักไม่ได้หนักมากนะครับ แล้วก็มีความนุ่มมีความ firm กว่าคู่นี้นะครับ ก็ไปลองตัวนี้ครับ GoRun HyperBurst Cushioning นะครับ หรือว่าจะไปลองสวมทั้งสองคู่นี้เลยก็ได้นะครับ ว่าเฮ้ย feel มันต่างกันยังไงบ้างนะครับ คู่นี้จะเหยียบลงไปแล้วจะมีรู้สึกความยวบลงมากว่าหน่อยถึงแม้เขาจะมีมีโฟมที่น้อยกว่านะครับ คู่นี้จะมีความนุ่มและมีความแน่นกว่าคู่นี้นะครับ ไปลองดูได้ทั้งคู่นะครับผม ก็ประมาณนี้กับข้อมูลของรองเท้า Skechers ของผมทั้งสองคู่นี้นะครับ เพื่อให้ทุกคนไปประกอบการตัดสินใจในการเลือกซื้อรองเท้าของตัวเองนะครับ หวังว่าข้อมูลของผมครบถ้วนหรือว่าถ้ามีใครเห็นต่างยังไงก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ หรือว่าอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็พิมพ์เข้ามาได้ผมเผื่อผมอาจจะตกหล่น เล่าให้ฟังในมุมไหนไปบ้างนะครับผมขออนุญาตล้างมือก่อนอ่ะประมาณนี้ก็ขออนุญาตขับรถกลับบ้านก่อนจอดรถเดี๋ยว ซี อี โอ กับเด็กๆที่บ้านจะรออยู่นะครับมาถึงคำถามของคลิปนี้นะครับคำถามของคลิปนี้มีอยู่ว่าระหว่างรองเท้า Skechers GoRun เจ็ด plus ตัวเก่านะครับกับ Skechers GoRun HyperBurst Cushioning ตัวใหม่เนี่ยคุณชอบ คู่ไหนมากกว่าเท่าที่ผมเล่าให้ฟังมานะครับสามารถพิมพ์คำตอบของคุณพร้อมเหตุผลมาก็ได้นะครับ ในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับโดยผมจะเอาทุกรายชื่อนะครับที่ร่วมตอบคำถามเข้ามาเนี่ยมาสุ่มจับเพื่อแจกกล่องรองเท้า Keep in Box นะครับผมกล่องรองเท้าทำจากพลาสติกคุณภาพดีนะครับถ้าใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมมาดูรายละเอียดได้ จากลิงก์ด้านล่างนะครับหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับกับข้อมูลของรองเท้า Skechers ทั้งสองคู่นี้นะครับ ยังให้ติดตามชม การประกาศรายชื่อของผู้ที่ร่วมตอบคำถามครั้งที่แล้วได้ท้ายคลิปนะครับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนขอให้ทุกคนสุขภาพดีมีความสุขในทุกๆวันวันนี้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปครั้งหน้าครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผม ประกาศรายชื่อผู้ที่ร่วมตอบคำถามในคลิปที่ผมพาแฟนผมไปดู Nike อ่า Escape Run นะครับที่นางไปลองอ่า Nike Escape Run ครั้งก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ร่วมตอบคำถามเข้ามาวันนี้มีตอบไม่มากนะครับมีทั้งหมดเจ็ดท่านนะครับก็เดี๋ยวจะมอบกล่องรองเท้า Keep in Box ไปให้นะครับถ้าใครสนใจก็ติดต่อไปได้นะครับแอดไลน์นะครับแล้วก็ ไปใส่ผมเขียนตัว รหัสไว้ให้นะครับว่าเป็นรหัสส่วนลดนะครับจะลดเพิ่มจากเดิมเดิมอีกนะครับแจ้งเขาว่าดูจาก tonixtv นะครับมันเป็นกล่องรองเท้าที่สำหรับคนที่มีรองเท้าเยอะนะครับแล้วก็อยากให้บ้านเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับก็ไปลองดูได้นะครับไปคุยกับเขาได้แล้วบอกว่ามาจาก tonixtv และใส่รหัสไปเลยนะครับอ่ะ สำหรับคนที่จะได้ฟรีรอบนี้อ่าเดี๋ยวเราจะกดเลยนะครับอ่าหนึ่งสองอัดหน้าจอยังมาอัดอยู่หนึ่งสองสาม ผู้โชคดีของคลิปนี้ได้แก่ คุณกฤษดาพรนะครับ พี่กฤษดาพรนะครับ ขอบคุณมากนะครับ มาคอมเมนต์คนแรกเลยนะครับ เดี๋ยวติดต่อไปนะครับผมน่าจะมีน่าจะมีชื่อที่อยู่อยู่แล้วนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมตอบคำถามเข้ามาเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวติดตามชมในครั้งหน้านะครับ ว่าคลิปหน้าจะมีใครได้กล่องนะครับคีรินบ็อกไปอีกนะครับแล้วเดี๋ยวติดตามชมแล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับ